มีคนนะครับทักมาบอกว่าเปิดยอดดูหน่อยทำแล้วได้เงินจริงไหมไอสายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยคือตัดเรื่องใช้โปรแกรมออกก่อนนะคือทำสายวิดีโอเขาทำกันมานานแล้วนะแต่ว่าฝั่งผมอะเพิ่งมีโปรแกรมมันก็มีเจ้าอื่นแหละที่เขียนซึ่งในวงการเขารู้อยู่แล้วนะแล้วมาขอยอดผมดูขอบัญชีดูเงี้ยใครคือคนอื่นเขาให้หรือเปล่าไม่รู้แต่ผมก็คงไม่ได้ส่งให้อะนะเพราะว่ามันเสี่ยงนะใครจะมาจิ้มจะมาแกล้งคือไม่รู้เลยแต่ถามว่าได้ยอดไหมนะคนที่เขาทำอยู่เงียบๆอ่ะมันมีนะคุณก็ไปแห่ TikTok AI เขาดีใจกันจะตายนะไม่มีใครมาทำ Shopee แต่ถามว่าทำสายเทามันเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงมันก็รู้กันอยู่แล้วเพราะมันเป็นสายฟาร์มบัญชีเขาก็มีบัญชีเยอะๆนะข้อดีคือบัญชีมันทำง่ายนะแต่ข้อเสียคือมันใช้ระยะเวลาในการเกิดออเดอร์เพราะมันต้องรู้เทคนิคหาของแต่ต่อให้รู้เทคนิคมันก็จะต้องไปโชคหวังพึ่งดวงนิดนึงว่าไปเจอสินค้าที่ไม่มีใครเขาแปะตะกร้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็อาจจะไปครองตะกร้าเพราะมันเป็นระบบหมุนเวียนนะซึ่งเนื้อหาเนี่ยเดี๋ยวจะบอกในคอร์สคนที่ เป็นลูกศิษย์ซื้อคอร์สก็ไปดูแต่ในส่วนของภาคโปรแกรมมันก็จะมีแค่เรื่องการใช้งานโปรแกรมคงไม่ได้มานั่งอธิบายทุกอย่างในหัวข้อของคนที่ซื้อโปรแกรมนะถามว่ายอดเยอะไหมมันก็พอไปวัดไปวาได้นี่สายวิดีโอนะอันเนี้ย refresh ทีหนึ่ง refresh เดี๋ยวหาว่าของปลอมนะมันก็พอได้นะอาจจะดูเป็น30วันอันนี้อาจจะทำมาเดือนที่แล้วได้เยอะกว่าเนี่ยขึ้นตัวแดงนะไปดูบัญชีต่อไปนะอันนี้ได้0 บาทที่มันได้0 บาทเนี่ยคนทำสายโอเขารู้อยู่แล้วบางตัวกำลังขายดีร้านค้าก็ถอดค่าคอมออกนี่ถ้าได้ก็ได้อีกนะแล้วยอดเนี่ยคือมันได้นะแต่มันได้ค่าคอมน้อยเพราะไปเกาะสินค้าที่เคยเกาะแล้วได้เยอะๆแล้วเขาก็ถอดออกนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ยอดมันไม่ได้เยอะเนี่ยทั้งที่ผม scope เป็นเดือนเนี่ยเพราะว่า เราเป็นสายฟาร์มไม่ได้สายคุณภาพเนี่ยอย่างอันเนี้ยวันเดียวได้3 บาทเนี่ยมันก็มีมันได้เยอะได้น้อยนะพอดูดูทั้งเดือนก็ยังได้น้อยอยู่เพราะกำลังปั้นเนี่ยยอดเป็นแค่1,000 เดียวนะ ไปดูบัญชีต่อไป วันนี้ได้73 บาทนะ นี่วันเดียว15ดู30 วันได้200อันนี้ก็เพิ่งปั้นทั้งนั้นนะมันไม่ได้มาปุ๊บปั๊บแล้วได้เยอะเลยนะอย่างอันนี้ได้0 บาทเนี่ยได้0ดูอันนี้ปั้นมาทั้งเดือนนี้เริ่มแล้วเริ่มมีออเดอร์ละ56 56 บาทมาดูไอ้คราวนี้ได้0อันนี้เหมือนกับจะเพิ่งปั้นนะได้78 บาทนะเริ่มขายได้ก็เดี๋ยวจะทำการคัดข้อมูลแล้วก็อย่าง account นี้ได้166 refresh สิ116จริงไหมได้166เนี่ยวันเดียวลองดูย้อนสิ เนี่ยเริ่มมาแล้วเดือนละ600กว่าบาทนะนี่ก็หลายบัญชีซึ่งไอ้โปรแกรมเนี่ยมันไม่ต้องโปรแกรมเอาลงมือมันก็ขายได้อันนี้ขายไม่ได้นี่เพิ่งทำเริ่มเพิ่งปั้นร้านได้38 บาทนะทั้งเดือนได้38 บาทอันนี้ได้145 บาทนะ ลองดูทั้งเดือนสิ ได้ 5,300 นะยอดเป็นแสนนะคือบางคนได้เยอะกว่าผมอีกลูกศิษย์อ่ะคือ15 วันได้ 8,000 15,000คือเขามีเทคนิคเรื่องของของแต่ละคนแต่พื้นฐานเนี่ยเขาก็มีกันแล้วเพราะบางคนมาจากสายไลฟ์เขาก็รู้เทคนิคการหาของนะอันนี้ได้5 บาทเนี่ยได้5 บาท30 วันได้ไหร่ได้200กว่าบาทเนี่ยยอดเป็น 80,000 เลยได้แค่นี้เพราะว่าบางทีผมก็กำลังขายได้แล้วอยู่ดีร้านค้าก็ถอดค่าคอมออกซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถคุมได้เลยร้านค้าอยากจะถอดจะเอาเข้าเอาออกคราวนี้พอมาถามเนี่ยคือบางทีก็ ไม่ได้ว่าจะห่วงวิชานะแต่ว่าคนอื่นเขาก็เสียเงินมาเรียนอะแต่ว่าคุณมาถามฟรีๆก็ไม่ได้ใจดีที่จะให้ขนาดนั้นเพราะว่าลูกศิษย์ก็ยังไม่อยากให้ผมมาขายโปรแกรมเลยเพราะเขาก็อยากยิงกันอยู่เงียบๆแต่ว่าที่ทำมาก็เพราะให้ลูกศิษย์ ตัวเองอะได้ใช้นะแล้วก็อยากที่จะแบบ ให้ทีมงานเนี่ยที่เขาอุตส่าห์พัฒนามาเนี่ยเขาได้แบบ ให้เขาได้แบบหารายได้อย่างอื่นได้นะครับผมก็เลยมีโปรแกรมออกมาแล้วก็ใครสนใจคอร์สเรียนนะครับก็อยู่ในคอร์ส Shopee นะครับ Affiliate มันอยู่ในคอร์ส multi แหละใครซื้อก็เข้าไปเดี๋ยวจะอัพ หัวข้อต่างๆและว่าพอมันเริ่มมีโปรแกรมก็เลยจะต้องใส่เนื้อหาที่เป็นอีกแนวคิดหนึ่งลงไปเพราะแนวคิดการทำสายขาวอะสายฟาร์มสายเทาคนละเรื่องเลยนะแต่หลักการคล้ายๆกันยกเว้นสายขาวเนี่ยแล้วคนสายขาวนะมีแนวคิดสายขาวมาทัก หาผมว่าโปรแกรมมันจะโดนแบนไหมโดนละเมิดไหมคือคุณต้องเลิกถามได้แล้วนะถ้าคุณกลัวมากคุณก็ไปทำสายขาวนะเพราะมันก็อยู่รู้อยู่แล้วว่าสายฟาร์มนะคุณจะไม่กลัวโดนแบนมันก็เวอร์เกินนะครับแล้วเจอกันในคอร์ส